สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าเอาอ่านหน้าเบาทุกคนเด้อจ้า กินข้าวแลงกันแล้วเนาะป่านนี้เนาะ เลขปู่ย่าสวนธรรมเด้อจ้าพี่น้องงวดที่ผ่านมาเนาะหนึ่งมิถุนายนปู่สามแปดแปดเพิ่นก็ให้มาที่ห้าศูนย์เก้า พี่น้องก็เข้าศูนย์เก้าตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็ได้ซื้อผู้จังหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ไป ปฏิบัติ ครบหนึ่งปีตามที่พ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นให้ไปเนาะพี่น้องเนาะในในเพิ่นก็ให้กลับมาแล้ว ก่อนเพิ่นสิมาเพิ่นก็โทรมาบอกว่าสิกลับสวนธรรม แล้วเด้อโยมพี่ เลขก็ห้าศูนย์เก้าหางเดียวเพิ่นว่า เข้าของเพิ่นเนาะบัดนี้เพิ่นก็มาอีกบัดนี้งวดนี้เพิ่นให้แล้วเด้อพี่น้อง อ่าเพิ่น เอฟ ซี ว่าให้เขียนตัวหนังสือใหญ่ๆ ให้เขียนตัวหนังสือใหญ่ๆคือตะกี้ว่าซั่นว่าจังค่อยชัดเจนดีว่าซั่นเพิ่นมาสร้างว่าเด้ <laughs> เอาแบบเก่าว่าซั่นอยากได้ตัวหนังสือแบบเก่าเด้อคุณแม่สาวดำว่าซั่น แบบเก่ามาอยู่ไสเนาะบัดนี้ หาสมุดปากกาดินสอกันนะจ้า อยู่ทางใดล่ะ เดี๋ยวนั่งหาสมุดกันเด้อ หาสมุดเขียนกันพี่น้อง เพิ่นว่าให้เขียนตัวใหญ่ๆเท่าคือเก่าล่ะว่าซั่น เขียนตัวใหญ่ๆเท่าเดิมเพิ่นว่า มันจะค่อยชัดเจนนี่เอาฉันจะนั่งเขียนเฉพาะเลขปู่ย่าเด้อพี่น้อง เขียนเฉพาะเฉพาะเลขปู่ย่าค่ะเอา เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าจังซั่นเนาะเอาบัดนี้นั่งเขียนให้ใหม่กันเด้อ เขียนให้ใหม่ก่อนจ้ะพี่น้อง เขียนให้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะของปู่สามแปดแปดได้มาแล้วเด้อพี่น้องปู่เจ๊กก็ได้มาแล้วค่ะ อันนั้นงวดที่แล้วเนาะนี่งวดที่ผ่านมาเนาะ อืม จำจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวหนังสือบ่งามก็บ่เป็นหยังว่าแต่เลขเข้าเนาะพี่น้องเนาะ มิถุนายนพี่น้อง ปูสามแปดแปด โอ้ยเนาะ อืม อืมตัวไอ้ นี่เพิ่นกันเฮาไปซื้อมาใหม่ๆนี่ มันก็ไอ้นั่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพราะว่าไอ้ ที่นั่งวานล่ะโอ้ซื้อมาก็ เป็นคือจังประกาศเสมอจะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะอันนี้ของปู่สามแปดแปดเด้อพี่น้อง ต้องซ้ำให้เพิ่นอีกก่อนครับโอ้ย แสดงว่าเพิ่นนั่นกูซั่วสิได้ขายเนาะมันก็เลยหมึกหมดเลยพี่น้อง ค่ะพี่น้องอันนี้เลขปู สามแปดแปดเด้อเดี๋ยวนั่งย้ำให้เพิ่นไอ้นั่นจักหน่อยก่อนก็เพราะว่าปากกา ซื้อมาเพิ่งแกะออกเมื่อกี้นี่ล่ะแต่มันก็เป็นจังซี่ <laughs> ปูสามแปดแปดเพิ่นให้ศูนย์ สามแปดเด้อพี่น้อง โอ้ยเลขปู่ย่าเขา เบิดทุกปู่ทุกย่าคือเมื่อกี้นี่เด้อปู่ย่า จ้ะให้ลูกหลานได้ถือได้ร่ำได้รวยเขาได้หมดหนี้หมดสิน ค่ะเพิ่นได้ส่งเงินมาให้ บวงสรวงวันที่สิบสี่ จากวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องจะได้บวงสรวงปู่ย่า สามชุดนำกันค่ะพี่น้อง ถ้าไอ้บอก เอฟ ซี ไปอยู่จะส่งมาที่หมายเลขบัญชี ภัทราพรรุ่งพรเทวี ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี ศูนย์ สามแปด แปดศูนย์ห้า พี่น้อง ศูนย์สามแปดแปดศูนย์ห้าแปดเจ็ด สามศูนย์เด้อพี่น้อง เอ่อ ผู้ใดสิไอ้นี่ อ่า จิตใจใส่ศรัทธาที่สิมอบที่สิอันส่งเงินมา ช่วยซื้อผลหลากหมากรากไม้ที่สิถวาย ปู่ย่าเด้อพี่น้อง ที่ไอ้เขาสิบวงสรวงเพิ่นน่ะจ้ะ หมายเลขบัญชีนี่เด้อพี่น้องถ้าผู้ใดสิอยากอัน อ่าส่งปัจจัยมาให้สาวดำซื้อ ผลไม้ซื้อ ดอกไม้ธูปเทียนซื้อมะพร้าวซื้อน้ำเขียวน้ำแดง นี่ก็ ส่งมาบัญชีนี่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้อันนี้เลขของปู่ ปู่สามแปดแปดงวดนี้ค่ะบัดนี้ปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊กเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อพี่น้อง พอปู่เจ๊กเพิ่นให้มาแล้วก็ อ่าสิบวงสรวงเพิ่นวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องคันมีปัจจัยคัน เอฟ ซี ส่งปัจจัยมาพ่อนางสิบวงสรวงเพิ่นได้พ่อนางสิซื้อมาถวายเพิ่นได้นางก็จัดมาให้พี่น้อง แล้วแต่ปัจจัย เอฟ ซี ว่าสิมีส่งมา หน่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะนางก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่านางให้ให้ เดี๋ยวได้จักบาทไปซื้อได้จั่งใดนางสิบอกพี่น้องทุกทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นนี่เลขเลขปู่เจ๊กกับพี่น้องงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าเด้พี่น้อง อ่าเลขปู่เจ๊กเนาะอันนี้เลข นั่นน่ะ แล้วพี่น้องอันนี้เลขปู่สามแปดแปดนี่ก็เขาเด้อพี่น้องเด้อ ปู่สามแปดแปดเขาเด้อจ้ะเด้อ มานี่ก็มาเลข พ่อปู่เจ๊กค่ะ เลขปู่เจ๊กเพิ่นก็เขาค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เลขเลขปู่เจ๊กค่ะ ของเพิ่นก็เขาเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ นี่เนาะเลขปู่เจ๊กกับปู่สามแปดแปดเพิ่นเขาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ ให้พี่น้อง เฉพาะผู้ที่เพิ่นสิมีจิตใจใส่ศรัทธาที่สิซอย ให้ได้บวงสรวงปู่ย่าพอปู่สามแปดแปดเพิ่นกลับมาที่อยู่สวนธรรมแล้วเด้อพี่น้อง บอกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ได้ ค่ะ ก็ลองเบิ่งก็งวดแรกเพิ่นให้มาก็ห้าศูนย์เก้าก็เขาของเพิ่นเนาะ บัดนี้งวดนี้สิเป็นจั่งใดพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังแรงใจให้นางในเด้อจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ อือหือ ให้นางเบิ่งกันนะนางสิสงสัยของปู่ ปู่สามแปดแปดเลขหยัง อ้าวพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อเลขปู่ย่าเนี่ยพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าพิจารณาเบิ่งเด้อ อ่าอย่าปล่อยโอกาสให้พลาด พี่น้องเบิ่งดูว่าตัวใดเพิ่นคือกัน พิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเบิ่งตัวดูเบิ่งดูว่าตัวใดพี่น้องคิดเบิ่ง คิดเบิ่งเด้อพี่น้องคิดเบิ่งคิดเบิ่งอย่าให้พลาดเด้องวดนี้ เนาะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยปากกาก็เลย <laughs> ค่ะขอได้รับความขอบคุณจากเย็นจิตพอทวีขอบคุณและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ